ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญมีลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วยในด้านของกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดมีดีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลผมเมธาการันตีครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกจะเป็นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับมือกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับซึ่งในด้านของฟุตบอลคู่นี้นี่ครับจะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลานะครับตีสามสิบห้านาทีนะครับแต่ในด้านของฟุตบอลคู่นี้ก็เจอกันก่อนครับก่อนจะเจอกันอีกครั้งในด้านของฟุตบอลชิงถ้วยครับคาราบาวคัพนะครับซึ่งในด้านของฟุตบอลถ้วยนั้นลิเวอร์พูลเจอกับทางนิวคาสเซิลครับค่ำคืนนี้ก็ชิมลางกันก่อนเป็นในเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีทางอาร์เนอร์ชล็อตคุมทีมอยู่ในขณะนี้ครับส่วนทางนิวคาสเซิลนั้นก็มีทางแอดดี้ฮาวคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางลิเวอร์พูลครับมีชนะสามนะครับแล้วก็เสมอสองแพ้ไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายบุกไปชนะทางแมนซิตี้มา สองศูนย์ นะครับส่วนทางนิวคาสเซิลนั้นนะครับผลงานนะครับถือว่าติดลมบนนะครับทางนิวคาสเซิลนะครับก็มีชนะสามนะครับเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางฟอเรสต์มา สี่สาม ครับเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางนะครับเจ้าบ้านทางลิเวอร์พูลเป็นต่อที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมด้วยถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับ สำหรับการจัดทัพของทางลิเวอร์พูลครับเป็นด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอลิสซงเบเกอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางลิเวอร์พูลสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าอิบราฮิมาโกนาเต้ยืนคู่ทางเบอร์กิตฟานไดดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าอเล็กซานเดอร์อาร์โนวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าครับคอสตาซิมิกานะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของในด้านของทางลิเวอร์พูลวันนี้นะครับแผงกลางจะเป็นทางเจ้าครับไรอันนะครับกราเวนเบิร์กยืนคู่กับทางเจ้าอาเร็กแมคคาริเตอร์ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาครับและทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับวันนี้นะครับในด้านของทางกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าโดมินิกโซบอสไลน์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับโคดี้คัตโบดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ไม่ได้หน้าเป้าเป็นทางเจ้าหลุยดีอาร์ตนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางลิเวอร์พูลทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ดูจากการจัดทัพวันนี้ชุดใหญ่นะครับ ในด้านของความพร้อมทางเท่าทีมเยือนครับมีดังนี้นะครับในด้านของทางทีมเยือนวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของระบบครับ สี่ สาม สาม หน้า สาม ตัวกลัวซะที่ไหนบุกมาใช้หน้าสามนะครับทางนิวคาสเซิลผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้ามาตินดูลอสกายืนเฝ้าเสาให้ทางนิวคาสเซิลสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าฟาเบียนซากับทางเจ้าแดนเบิร์นรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าตีโน่ครับโรเมโต้ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าบูโน่นะครับลูอิสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางครับนิวคาสเซิลนะครับแผงกลางจะเป็นทางเจ้าซานโตโตนารีกับทางเจ้าบูโน่กิมาไรครับและทางเจ้าลูเอตไมรีนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนะครับในด้านของทางผู้มาเยือนก็คือทางนิวคาสเซิลสามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้าจาคอบมอร์ฟี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอเล็กซานดราอิชักนะครับและอีกหนึ่งนักเตะทางเจ้าอีคานเนอร์กอร์ดอนนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลแข่งในบ้านและราคาเปิดมานะครับแบบนี้นะครับลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ผมดูว่าเกมลุกลิเวอร์พูลฉกาจฉกรรจ์มากจังหวะการเข้าทำถือว่าหลากหลายนะครับวันนี้นี่ผมดูว่าทางนิวคาสเซิลต้านยากหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นเม็ดสองฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกคู่นี้นะครับผมชอบไปด้านของทางบอล เจ้าบ้านก็คือทางลิเวอร์พูลหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นเม็ดสองนะครับคู่ต่อมาครับไปด้านของวันนี้นะครับด้านของแมนยูนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางอิปสวิชทาวน์วันนี้จัดไปครับที่ทางแมนยูนะครับคู่ต่อมาครับสเปอร์ครับเจอกับทางครับแมนซิตี้วันนี้สเปอร์ขุมกำลังกลับมาแทบจะครบแล้วนะครับราคาเป็นรองครึ่งควบลูกรองในทางสเปอร์นะครับคู่ต่อมาฟอเรสต์เจอกับทางอาร์เซนอลครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางอาร์เซนอลนะครับและในด้านของคู่สุดท้ายท้ายสุดในด้านของวันนี้ครับแบล็กฟอร์ดวันนี้เจอกับทางเอฟเวอร์ตันวันนี้ลองครับที่ทางเอฟเวอร์ตันครับส่วนในด้านของฟุตบอลครับเดเดโพคาอาเบไลซิกนะครับวันนี้นะครับจะชนะทางบวบวกครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับโคปาเดเรโรแอลโซเซดัดวันนี้จะชนะแพ้ทางเลอัลมาดริดนะครับอ่ะวันนี้จบลงที่นี้กับในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆครับเจ็ดคู่นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ